ไหวไหมไหวไหม
อ่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับ Click to pay let's go let's go let's go วันนี้คุณเป้ไปธุระอยู่ครับ เดี๋ยวเขาก็ตามมาครับ ไม่ต้องห่วงครับผม อย่าหัวร้อนนะพี่คิว จะพยายามนะ จะพยายามไม่หัวร้อนนะ คนน้อยจุง โอ้ไม่น้อยละเก้าสิบสามคน ถึงเวลาโดดร่มแล้วหรือนี่ นี่เรามาจากทางไหนวะเนี่ย เราลงไหนดีวะ เฮ้ย เราผ่านเมืองกลางน้ำพอดีอีกแล้วครับ ผมจะไปลงเมืองกลางน้ำเว้ย จะมีคนลงกับกูปะวะ เมืองกลางน้ำของเรานะครับ แต่เราหันหน้าไปทิศนู้นนะผม เตรียมตัวโดด ไป ไอ้เชี่ยมีคนลงมากับกูด้วย ไม่รู้อะเป้าหมายกูคือเมืองกลางน้ำตรงนู้นที่ประจำของผมกับคุณเป้นะครับ ก็สำหรับคนที่ดูย้อนหลังใน YouTube นะครับ เวลาผมหันไปทางนี้แล้วก็พูดอะไรแปลกๆก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ พอดีผมอ่านแชทสดที่ไลฟ์ใน Garena อยู่นะครับ เพราะว่าคลิปที่คุณดูอยู่นี้เป็นการดูย้อนหลังนะครับ เฮ้ยมีคนลงกับเราเว้ย มีคนลงกับเราเว้ย เอาละเว้ย อยู่ไหนวะ มันลงบ้านหลังนี้ครับจำไว้นะมันลงบ้านหลังนี้นะ เฮ้ย ข้างหน้าเราก็มีคนนึง เราต้องรีบ เสียงเดินนี่ชัดเจนครับ เราต้องหาปืนกันอันดับแรก เฮ้ย มีเคี้ยวอ่ะ เฮ้ย มึงเข้ามาไหมเอ้ยทำไมมันต่อยแรงจังอ่ะ เอ้า อะไรอ่ะ ฮะ มันต่อยกูสองที ตายเลยเหรอ ให้มึงเล่นเหอะไอ้หมัดบ้านมึงต่อยสองทีตายอ่ะ ต่อยกูที่หัวสองทีกูร่วงเลยเหรอ แล้วกูได้ที่เท่าไหร่ กูได้ที่เก้าสิบสี่ มึงทำอะไรหมัดมึงใส่อะไร มึงใส่สนับมือเหรอ ต่อยกูแค่นี้ตายเหรอ จริงๆมึงออกมาต่อยกูตัวตัวนอกจอดิวะ เอ้ย แม่งทำกับกูอย่างนี้ แม่งไม่เล่นเลย รอบนี้เครื่องบินบินมาทางข้างล่างนะครับ นี่เห็นไหม เพราะว่าค่ายทหารอยู่นี่ครับ มีคนจะลงโพชินกิไหมวะ ใครจะลงก็ลงไปโพชินกิอะกูไม่ลง กูลงเมืองกลางน้ำอีกรอบดีกว่า คนรู้แล้วยังไง อ้าวคุณเป้มาแล้วนี่หว่าครับ เราค่อยเล่นกับคุณเป้รอบหน้านะครับ ให้คุณเป้มาช่วยเรา ผมนี่คนเดียวไม่ไหวหัวร้อน ฝนตกด้วยครับรอบนี้ ค่อยๆลงนะจ๊ะ เอ้ยมีคนลงมากับกูอีกแล้ว อย่ามาต่อยกูนะ ไปเลยนะ เราลงบ้านสามหลังดีกว่าครับ หลังนี้หลังไหนหลังหนึ่งมีคนอยู่ตรงนู้นครับ ตึกฝั่งตรงข้ามครับผม เราต้องจำไว้นี่มีคนมาลงกลางน้ำมากูเยอะแยะเลย ใครเจอปืนก่อนคนนั้นชนะ เฮ้ยเจอปืนแล้วสลัดผักมึงเจอกู เดี๋ยวเราจะออกไปฆ่ามันก่อนเลยนะครับอันดับแรกครับ นี่ไงมันอยู่ตรงนี้ มึงทำอะไร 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 เก็บปืนเหรอ มึงคิดว่ามึงจะเก็บปืนได้เหรอ กูมีปืนพกนะเว้ย เอาปืนมาให้กูนี่ กูใช้ได้ดีกว่ามึงอีก มึงแม่ง ขนาดโอ้โห มีสกาอยู่ในตัวครับ โดนปืนพกยิง น่าอายไหมมึง อายไหม ไม่หรอกผมเล่นทีเผลอครับ รีบเก็บปืนครับ สกาครับผม กระสุนครับ ห้าจุดห้าหก ยูซี่ครับ เอาให้หมดครับ มีคนมาทางขวาใช่ไหมหลอนหลอนกูหลอนแล้วกูหลอนแล้วก้าวมามองมาเร็ว มีคนอีก สองสาม คนในนี้ครับ โอเค สี่สิบแปดวิครับ เราต้องรีบเดินทางเลยครับ ไม่งั้นไม่ทันแน่นอนครับผม ของได้ค่อยหาเอาข้างหน้าครับ วิ่งไปทางทิศ เอส อี ครับ เพื่อที่จะเข้าเมืองครับผม ข้างหลังไม่มีใครนะ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเจอแล้ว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 เจอคนหนึ่งครับ หนีไปไหนสลัดผักเดี๋ยวเราจะเล่นลูกซองใส่มันครับลูกซองแรง มันจะอ้อมบ้านหรือเปล่าหรือมันจะ อะไรอะไรสัตว์ ล่วงครับสองคิวครับผมสมน้ำหน้าไอไฟเอเนจีดิ้งมาแล้วก็นี่ครับ holographic ครับผมกระเป๋าเวลสองเอามาระเบิดเก็บไว้ติดตัวครับผม crowbar มาติดตัวก็ได้ครับมีอะไรอีกฮะเก้ามมเอาลูกซองมาโอ้โหกระสุนมึงนี่ไม่ค่อยมีเลยเก้ามมพกแค่นี้แหละพอละโอเคอันนี้ไม่ติดอะไรนะครับ reload ครับผมเดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปที่ทิศ เอส อี ครับมีเวลาอยู่อีกไม่แล้วครับไฟฟ้ามันไล่มาแล้วครับผม ไอ้เหี้ยอย่างชัดเลย ไปบวกกับเขาดีกว่าไปเราจะได้เอาของด้วยครับกระสุนมีแค่สี่สิบนัดสี่สิบห้านัดเนี่ยมึงยิงกันตรงนู้นใช่ไหมกูจะไปแจมมาเดอยู่ในบ้านหลังนี้แน่นอนผมว่าค่อยๆค่อยๆดูจากข้างนอกก่อนว่าเขาอยู่ไหนนะครับจับเป้าหมายให้ได้เสียงมาจากทางเนี้ยไม่รู้ว่าในบ้านหลังนี้หรือเปล่าจะเข้าไปข้างในปะหรือว่ามาจากตรงนู้นวะอาจจะตรงนี้ก็ได้นะเว้ยเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คในบ้านหลังนี้ก่อนนะครับไม่รู้ว่าโดนค้นไปหรือยัง มีกล่อง มีกล่องคนตายแล้วมีรถยนต์ครับรถยนต์ยังไม่ถูกขับออกไปครับไม่แน่มันอาจจะกลับมาที่รถก็ได้นะเว้ยผมว่ามันอาจจะอยู่ในนี้แหละ นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหเอขอโคตรดีดเลยสลัดผัก ล่วงไซส์สลัดเอากระสุนมึงมา shotgun หมวกกันน็อกเวลสองเอามาใส่ดิเฮ้ยชุดสวยว่ะเออ ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คของข้างในกัน มีใครอยู่ในบ้านเฮ้ยไอ้เชี่ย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 อุ้ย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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จากไหนวะ เจอละ สัตว์ มาเด้ ล่วงครับตายสี่ มึงจะมีกระสุนสีเขียวไหมเอามาให้กูเร็ว กูต้องการกระสุนสีเขียวมากไฟฟ้ายังไม่ไล่มานะครับ ถือปืนไว้ก่อนแถวนี้อาจจะมีคนอ่ะ โอ้ยกระสุนสีเขียวนี่แหละที่กูต้องการ เจ็ดจุดหกสอง กูไม่ใช้เฮ้ย เอส เค เอส น่าใช้ว่ะเชี่ยปืนยิงไกล ไม่เอาสกานั่นแหละดีละ อุ้ยอุ้ยเฮียเฮียโอ้ยโอ้ยโอ้ยสัตว์เอ้ยเฮีย แม่งสวัสดีครับคุณเป้
สวัสดีครับผม
มาเรามาเล่นกันดีกว่าเดี๋ยวนะมีกล่องให้เปิดทำไมมันรีราคากล่องอะครับ
ผมไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ
แพชก็ไม่ได้อัพนะ
ใช่ ผมมากดรี reward ดู อ้าวถูกลงเฉย
เหรอ มาเดี๋ยวลองเปิดกล่องดูซิ ได้อะไรมาบ้างเปิดได้อีกกล่องนึง
กดเลย
เนี่ยครับเวลาเราซื้อกล่องมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมซื้อมาสองกล่องนะ เปิดกล่องได้กี่กล่องวะสองกล่องดิ เปิดเร็วได้หมวกโคตรกากสลัดผักหมวกอะไรวะเนี่ย ต่อไปได้กางเกงครับกางเกงลายอะไรอ่ะ โหเสียวแดกเลยเสียวแดกเลย ไรวะไม่เคยได้ของดีอ่ะเขาเลยว่ะ ไปรอบนี้เราลงไหนดี เรามาจากทางข้างล่างเหมือนเดิมแล้วก็ผ่านเมืองน้ำด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะไปลง
อยากลงไหนดีครับเลือกเลย
บนโพชินกิอะครับมันจะมีบ้านเล็กๆหย่อมๆอยู่อะเราไปแถวนั้นปะ
โอเคครับได้เลย
คุณดูบนโพชินกินะด้านซ้ายบนข้างล่างเมืองโบราณอะ มันจะมีอยู่หย่อมนึงอะเราไปลงตรงนั้นดีกว่าครับ
ครับผม
เฮ้ยไม่ได้ดิมันมันเบี่ยงซ้ายว่ะ
แต่เราพุ่งถึงอยู่นะ
เหรอเออเราไปตรงนั้นแหละเราไปดูตรงนั้นแหละ
ใช่ เนี่ยเดี๋ยวไปอีกนิดนึงเนี่ยเราลงได้ละ
ครับผม
เนี่ยครับลงเลย
ไป ทางไหนวะทางนู้น ผมติ๊กไว้ละ หรือว่าเราจะเลยไปเมืองโบราณเลยดีวะ
ไปโบราณนะยังเลี้ยวทันนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวลงลงบ้านตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดินเข้าไปเมืองโบราณก็ได้ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวผมกำลังพุ่งไป ฮึบ ของด้านนู้นของเราเป็นโพชินกิ แต่ว่าเราจะไม่เข้าโพชินกิครับ เราจะมาเช็คบ้านแถวนี้ก่อน เพื่อความปลอดภัย
ขอความไม่แห้ว
เฮ้ยมีคนลงกับเราอะไรวะยังมีคนลงกับกูอีกเหรอวะเนี่ย ยังมีคนลงกับกูอีกเหรอวะ
อึ๊บ
คุณเป้รีบหาปืนเลยฮะ
ครับผม แค่ดาดฟ้าก็ไม่มีอะไรแล้ว
มันอยู่ฝั่งนู้น เอาไปก่อนเลยยูซี่คุณอะเออแล้วไปไปยิงมันนะ
ครับผม เก็บซี่กระสุนเก็บไม่ขึ้น
พันท้ายไม่มีอะไร คุณต้องปกป้องผมนะคุณเป้ เอ้ยลูกซอง
เก็บเลยเก็บเลยครับไป
โอเค แล้วคุณไม่เอาเก้ามมไปเหรอเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะ
ครับ ไหนไหนไหน
มีเสียงคนวิ่ง อยู่ในบ้านหลังนั้นนะครับน่าจะนะ ล่วงไซสัตว์
ตาย น่าจะมีอีกระวังนะครับ
ระวังระวังระวัง ปิดประตูไว้ก่อนนะคุณเป้เจ็บไหม
ไม่ไม่โดนครับไม่โดน
เอาขอของหน่อยนะ
เอาเลยครับเต็มที่
First Aid
ผมดูให้ข้างบน
โอเค แล้วก็
ออกมาออกมา
กองต่อไปก็คุณเป้เอาไปหมดเลย
เปิดไมค์ในเกมแบบ
แบ่งๆกัน
ออกมา ฮัลโหล
<laughs>
เฮ้ย
ไปไหนแล้ววะอีกคนนึงอ่ะ
ทิ้งเพื่อนนี่หว่า
กูรู้มึงมาเป็นคู่
อ้าวประตู
มันอาจจะหนีออกจากเมืองไปแล้วก็ได้นะ
เดี๋ยวผม ผมเก็บหมวกกัน
<laughs>
มีหมวกครับนี่นี่นี่หมวกหมวกกันน็อกอีกใบหนึ่งเอาไปเลย
โอเคฮะ
ไอ้คุณมาเอานี่เลยดีกว่านี่มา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 นี่นี่เอาไปก่อนเลยครับ
คืออะไรฮะ เวลสองเหรอ
หมวกหมวกใช่
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวผมหาเอาข้างหน้าในนี้ไม่มีอะไรแล้ว
ลงไปข้างล่างก่อนเดี๋ยว ดูบ้าน มีอีกว่าวะบ้าน บ้านหลังนู้น เพื่อนมึงอยู่ไหนวะ ในบ้านไม่มีใครฮะ
หรือว่าเขาแยกกันโดดไปนะ
เออ เฮ้ยนี่ไงล่วงไซสลัดผักอุ้ยดีนะกูไวกว่า
เรียบร้อยเกือบเกือบ
<laughs> โดนนัดหนึ่ง
เออรอนานแล้วสิท่า
กินเนจีดิ้งก่อนครับ เออสงสัยรออยู่นานแล้วครับ มีอะไรน่าสนใจไหมเอาผมเอากระสุนลูกซองอย่างเดียวแล้วกัน
เดี๋ยวเก้ามม เอาไปเลยครับ
โอเคด้านในมีปืนอยู่ magazine โอเค วงอยู่ไหนฮะเราอยู่ในวงครับมีเวลาเช็ค
เราไปเมืองโบราณได้นะ เมืองโบราณนี่กลางแทบกลางวงเลย
ครับเดี๋ยวเราไปเมืองข้างล่างเมืองโบราณก่อน
โอเคครับ
ไป ไปดูตรงนั้นก่อน
วิ่งเช็คกันเรื่อยๆ แต่จะมีอะไรดีๆ
ใช่ข้างหน้านั้นปืนอะไรอ่ะ
ในปืนครับ
กางเกงเหรอเสื้อแมทริก
กางเกง <laughs> ปุ๊บผมไวกว่า
เออ เอาไปเลย
ปืนไม่มี
ปืนพก
นี่โอ้โห
ทำไมเราโชคร้ายกัน
มันน่าจะเป็นคลังอาวุธนะมันแบบ คลังเสื้อผ้า
เออ นี่เป็นคลังเสื้อผ้าเฮ้ยข้างหน้ารถนั้นใช้ได้ป่ะครับ
ได้ได้หรือเปล่าได้นะน่าจะได้
จอดริมถนนน่ะ อ้าวมีรถก็ค่อนข้างสบาย ขอให้ได้เถอะ ซ้ายขวาไม่มีใคร
ได้ไหม ไม่ได้ไม่น่าได้ไม่น่าได้
รถยางแบน <laughs> รถยางแบนเดี๋ยวเราไปเมืองข้างหน้าเราก่อนนะ ถึง
มีเสียงยิงทาง ทางแถว เอ็น อี นะครับ
น่ากลัวเหลือเกิน เอาละครับจุดฟาร์มต่อไปของเรา คุณเป้ครับรอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปเตรียม
หืม
stream The Sims สี่ครับตอนหกโมง
อ๋อโอเคครับผม
ครับแล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนเราไปเล่นกันอีกทีหนึ่ง
งั้นเรามา ครับผมยังไงก็เรียกผมละกันนะผมอยู่ครับ
ได้เลยครับ
ผมครับผม
ท่านผู้ชมครับเกมนี้อาจจะเป็นเกมสุดท้ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาอุ้ยคุณมีทั้ง เอ เค ทั้งปืนเขียวเลยอ่ะคุณมาเอา เอ เค ตรงนี้เร็ว
ได้เลย อ่าตรงผมมี ไอ้กระสุน เอ็ม สิบหก อยู่นะครับ ห้าจุดห้าหก
โอเคครับโอเคผมทิ้งกระสุน เอ เค ไว้ ถามว่าทำไมรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายเพราะเดี๋ยวผมไป stream The Sims สี่บน YouTube นะครับแล้วก็อ่าเดี๋ยว ตอนสองทุ่มเนี่ยในช่อง xcrosz นะครับ จะมีคลิปเกมนี้แหละ Battlegrounds เพิ่มอีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ไปดูกันได้นะครับ นะก็ต้องขออภัยด้วยที่แบบว่า เล่นได้ไม่นานนะครับเพราะว่าผมประกาศหน้าเฟซไปไงว่า The Sims สี่จะมาตอนหกโมงครับ ตอนกลางคืน ตอนกลางคืน stream ด้วยสิพี่ ถ้าว่างจะมานะครับ ถ้าไม่ติดอะไรอะนะ จะมา stream นะครับ แต่ถ้าแบบไม่มาก็แสดงว่าติดธุระนะครับ ตรงนี้มีลูกซองอีกแล้ว เก็บกระสุนก่อน หน้ากากมีแล้ว โอเค
เดี๋ยวมีมีคนอื่นครับระวังนะ
ครับผม
เขาเล็งบ้านคุณอยู่
นู่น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  ตายไซสัตว์ อีกคนนึงครับ อีกคนนึงเป็นไงบ้าง
เรียบร้อยครับ
โอเคครับผม เช็คของเลยฮะ
ไม่มี red dot นี่ยิงระยะนี้โอ้โหมองลำบากเหลือเกิน
First Aid ตรงนี้มีหนึ่งอันถ้าคุณจะเอา
ครับผม พันโอ้พันท้ายโมซินด้วย
เก้ามม เก้ามมผมไม่ใช้แล้ว
ห้าจุดห้าหก อยู่ตรงนี้นะครับ
โอเคครับ ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรดีครับ
กล่องหนึ่ง
คุณอย่าลืมเก็บ First Aid ไปด้วยนะ
ครับผมเก็บละ
โอเคกระสุน
เสื้อเกราะเสื้อเกราะ โอเคเอามาก่อน
ไม่มีอะไรแล้วฮะ ในบ้านหลังนี้พวกมันก็น่าจะค้นกันมาหมดแล้วแหละ โอ้ พยาบาลเก็บ เกือบตายกันแล้วไหมล่ะ
<laughs>
เกือบตายกันแล้วไหมล่ะ
เดี๋ยวนะเหมือนเห็นหมวกเวลสองแวบๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเจอละ
Flash Hider ของ เอส เอ็ม จี นะครับ What the fuck ใกล้ๆกูเลยนี่หว่า
กระสุน shotgun ถ้าขาดมาเอาตรงนี้นะครับมีอยู่
มีอยู่เยอะนะฮะตอนนี้
โอเคครับ
ไม่อยากเก็บเพิ่มละป้าเดี๋ยวเราไปเมืองโบราณกันต่อเลยครับ นำเลยคุณเป้
ไป
ฮึบ จะซิมในนี้เลยได้ไหมพี่
<laughs> ต่อเนื่อง
ไม่ไหวครับ ไม่ไหวไม่ไหว คือ
ต่อเนื่อง
เราเรานัดไปแล้วว่าจะไปที่ YouTube ครับ ทำไม stream ทำไมเกมนี้ stream Garena The Sim YouTube งง เออ มันเป็นเรื่องของงานแล้วก็ธุรกิจนะครับน้อง พี่คงบอกทั้งหมดรายละเอียดไม่ได้ครับ แต่มันคืองานนะครับ
ระวังคนด้วยครับ
ครับผม ชวบมีใครไหมฮัลโหล ผมว่าในเมืองโบราณนี้อาจจะมีคนแอบอยู่
เหมือนในบ้านหลังนั้นนะ
เอ
<laughs> นั่งอยู่ในห้องน้ำเลย
อ แม่งเอาซะเนียนเลย พอได้ยินเสียงเราเข้ามาใกล้ แม่งก็เดินออกมา ผมพยายามหาพวก scope พวก dot ไม่ใส่ scope คูณสี่เหรอพี่ เออว่ะ ไอ้เชี่ยกูมีอยู่นี่ว่ะ ขอบคุณที่เตือนครับท่านผู้ชม
<laughs>
กูลืมไปว่ากูมี scope คูณสี่ แล้วตอนยิงตอนนั้นก็ไม่ยอมใส่ scope ยิงเขาด้วยนะ
อ๋อเป็นไงล่ะ
ทำแบบนี้บ่อยๆไม่น่าได้ครับ ชีวิตอายุไม่น่าจะยืนครับ
<laughs>
ตรงกล่องนี้ก็ไม่มีอะไรเลย
แต่ขอผมลองยิงลูกซองอันนี้หน่อยนะ
ครับผม <coughs> เป็นไงฮะ work ไหม
reload ไวขึ้นนะเนี่ย
ว้าว
ใส่ใส่นี่ผมผมยังไม่เคยลองไงว่าใส่พันท้ายมันแล้ว reload ไวขึ้นจริงไหม
ไม่มีอะไรเลยครับ
ไปไหนกันต่อดีครับ
จะแวะ จะแวะเมืองน้ำก็น่าจะโดนค้นหมดแล้วแหละ กลางวงเหรอเราก็อยู่กลางวงพอดี
ใช่งั้นก็ไปเมืองน้ำก็น่าจะไม่เสียเวลามากมาย
ครับผม
เรากลางวงเลยเดี๋ยวนะ
ไป ไปเมืองน้ำกันดีกว่า
โอเคครับ
เฮ้ย
อืม ไอไอหมู่บ้านตรงนี้แน่นอน
ใกล้ว่ะ
ไกลมาก
อยากมันมะคุณ
ไป
ผมก็อยากมัน
<laughs>
ระวังนะครับ
ครับผม
ซูมจาก
มี ใช้คูณสี่อยู่ใช่ไหม red dot ใช้ไหมอ่ะตอนนี้ครับ
ใช้คูณสี่อยู่ครับ
ถ้า red dot ไม่ใช้ให้ผมได้นะผมไม่มีเลย
ผมไม่มี red dot ติดตัวครับ
อ้าวแล้วเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เอาไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใส่เลยเลยครับผม
อ๋อ
ยิงถนัดไหมล่ะคุณเป้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
หลบหลังต้นไม้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวผมอยู่ตอนนี้เดี๋ยวดูกันบ้านนี้ประตูเปิด
ผมส่องหน้าต่างส่องหน้าเข้าไปในหน้าต่างก็ไม่เห็นอะไร ผมคิดว่ามันน่าจะเดินสวนออกมาทางนี้ด้วยแหละมั้งถ้าเกิดว่ามันจะออกมา
มีเจอคนละเจอคนละนี่ครับทาง
ครับผมระวังนะคุณเป้
สองร้อยสี่สิบจากผม
สองร้อยสี่สิบจากคุณ
ล้มครับล้มล้ม ตาย
อีกคนนึงอยู่บนหินเหรอ
อีกคนนึงอยู่ไปไหนละเมื่อกี้เห็นโผล่หัวอยู่บนเนินไปไหนละ ระวังด้วยครับระวังด้วย
ครับ นั่นไง
เห็นแล้ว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 
มันยิงแปะๆมาอยู่ไหนวะ
นี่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 อ่า สองร้อยสี่สิบจากผมครับ
สองร้อยสี่สิบโอเค
โผล่หัวริมๆตรงเนินนิดนึงอ่ะ เขาได้เปรียบไหมเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแป๊ะๆตรงกูด้วย
เรา เราโผล่เต็มตัวเลยเขาโผล่ได้แค่หัวไงเขาได้เปรียบแล้ว
เข้าบ้านไหมฮะ
ไปครับเดี๋ยวย้ายย้ายจุดก่อน
ไปครับ ของยังไม่ต้องเช็คช่างหัวมันโอ้ยมันยิงผมด้วยยิงผมด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวอ้อมได้ผมอ้อมให้
โอ้ย
ผมเจออีกคนหนึ่งละ
นั่นไง
ผมเจอแล้วอีกคนหนึ่งนั่งอยู่หลังนั่นแหละกำแพง
ตายแล้วครับตายแล้วตายแล้ว
นี่ครับ
อีกคนนึงผมเห็นละหรือเปล่าวะนั่นไง ตายครับสี่ครับ
เยี่ยมครับ
ไปเช็คของคุณเช็คตัวนั้นเลยฮะ
ไปเลย
ผมไปเช็คไอ้นี่ก่อน
เกาะเวลสามโอ้โหจะแตกแล้วกลับมาใส่เวลหนึ่งอะโอเละ
เวลาเวลาก็ผ่านมาสักพักนะยังเหลือห้าสิบอยู่เลยเหรอวะคุณตรงนี้มี red dot ครับ
ครับผมเดี๋ยวไปเอา
first aid อีกสอง ห้าจุดห้าหกผมเอา เนี่ยมาใส่ลูกซองสิ กริปอันนี้ใส่ไม่ได้
คนนี้ไม่มีอะไรเลยของ
ครับ ผมไปดูบนเนินก่อน
ครับผม ระวังด้วยนะ
ครับ
red dot โอเค
พอ airdrop มาแล้วพี่ไปเก็บให้ดูหน่อย
ก็ ก็คงจะกลัวจะเป็นแบบในคลิป
<laughs> สัตว์เอ้ยพูดละขึ้น
<laughs>
ผมหาไม่เจออ่ะกองมันอยู่ไหนวะอ๋อนู่นไง ใช่ปะวะไม่ใช่ว่าเป็นดิน
ถ้าเราไปเมืองน้ำนี่คงไม่ได้มันแล้วเนี่ย
ผมก็ว่างั้นแหละ แต่สุดท้ายเราก็ต้องเดินผ่านอยู่ดีผมว่า คนนี้มีโอโฮโล
เอ้ยเดี๋ยวคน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 
ตรงไหนฮะ
เอ่อทางสามร้อยสามสิบจากผมครับ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาหน่อยครับเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยผมรออยู่ ผมรีบรีพิวแล้วเดี๋ยวไปช่วย
ไม่โดนเลยเหรอเฮีย
รีบพิวอยู่ครับเดี๋ยวผมไปช่วย เหมือนผมจะเห็นสองคนหรือเปล่านะ
ผมจะเข้าไปใกล้กว่านี้ครับ
โอเคผมฮิวเสร็จแล้ว
ผมใช้ยาก่อนน้ำหนึ่ง
เอาเลยครับ
อยู่หลังหินตรงถ้ามองจากผมก็คือ N ฮะถ้ามองจากคุณน่าจะประมาณ เอ็น ดับเบิลยู ครับหลังต้นไม้นั่นน่ะ
ครับผม ครับผม
ต้นไม้เดี่ยวๆที่มัน ยื่นออกมา
ตาย
โอเคครับ
headshot ซะ
อีกคนนึงแน่ๆอ่ะ
มีครับมีมี เดี๋ยวผมเข้าไปเช็คใกล้ๆแล้วกัน
โอเคครับ ใช้ Energy Drink เร็ว คุณระวังนะผมอยู่ไกลนะ
ครับผมไม่เป็นไร ฮิวเตงก่อนเลย
ครับ ผมเอาของจากไอเชี่ยนี่ก่อนเดี๋ยวผมเอาเอ
โอเคครับตรงนี้ตรงนี้เคลียร์แล้วครับ
holographic ไปฝาก โอเค ผมเอากระสุนไปฝากด้วย
ครับผม
เป่าเวลสองเอามา
Painkiller หนึ่งอันมี red dot red dot มียังครับเอาไปใส่เลยเผื่อแบบว่ายิงระยะใกล้ ห้าจุดห้าหก ประมาณหกสิบนัดครับ
โอ้เฟี้ยวเลยเนี่ยผมเอา เจ็ดจุดหกสอง มาให้แล้วก็ holographic ด้วยครับ
โอเคครับ
คุณใช้ ACOG ว่าผมไม่ค่อยถนัด ACOG เท่าไหร่นะจริงๆอ่ะ
เอามาก็ได้ครับผมผมไว้
เออผมผมว่า ACOG น่าจะเหมาะกับ เอ เค มากกว่าเพราะมันยิงไกลได้ดีกว่า
ไว้ ไว้สับยิงใกล้ๆอ่ะ
อ่ะนี่ ACOG ผมใส่
นี่
holographic เอากระสุนมาแล้วก็เอานี้ไปด้วยครับ นี่ครับผม
โอเคครับ
painkiller เอาไปกระป๋องหนึ่ง Energy Drink อ่ะ
ไป
ไอหมอนี้ไม่มีอะไรแล้ว
ลองเช็คดูครับเผื่อเอาอะไรอีก
โอ้ย SCAR เปลี่ยนครับ เอา SCAR ดีกว่า
มีรถนะครับทางด้านหน้าเราแต่อยู่ไกล อยู่ฝั่งนู้นเลย
หมายถึงว่าขับอยู่อะครับ
ใช่เขาขับอยู่ เขาขับไปแล้ว
ใส่กริปใส่อะไรให้เรียบร้อยก่อน แป๊บนึงนะ
เก็บเลยเก็บของแล้วเดี๋ยวผมดูคนฮะ
พอแล้วครับไม่มีอะไรแล้วครับไป
เดี๋ยวดูก่อนนะไปไหนกันต่อดี
เราจะไปไหนดีเออเราจะไปไหนกันดี
อืมนั่นน่ะสิ
เราก็อยู่ตรงกลางเหมือนกัน
ถ้าข้ามน้ำไปอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะอยู่กลางๆแล้วมันก็จะมีหมู่บ้านเล็กๆอยู่
เออใช่ตรงตรงถนนน่ะที่มันมีสามหลังใช่ป่ะครับ
เห็นไหมครับ ใช่ใช่ นั่นแหละครับ
โอเคปะมาร์กตรงนั้นเราก็ไปดูตรงนั้นก็ได้ครับ
โอเคครับ
Let's go
ผมเปลี่ยนสโคปไว้ ดูไกล
มีใครไหมน้อ
ๆหมู่บ้านนั้น ไม่เห็นอะไรเลย น่าจะไม่มีใคร
หวังว่านะเราจะขึ้นสะพานหรือว่าอะไรดี
เนี่ยครับเดี๋ยวเราแวะข้างหน้านี่ก่อนได้เนี่ยหอตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานกัน
อ๋อ โอเคครับ มีรถข้างหน้าครับ ย่อหน่อยฮะย่อแล้วอยู่นิ่งๆไว้ก่อน
ในรถมีหนึ่งหนึ่งคนเอ้ยเหมือนเขาชะลอดูเราเหมือนเขาเห็นเหมือนเขาเห็น
อย่ามายุ่งกับกูนะมึง
เอ๊ะนั่นคนบอกว่าเอ้ยไม่น่าใช่ต้นไม้ป่ะเพื่อน
ต้นไม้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 
ต้นไม้ต้นไม้ ดำๆสองตัว
ให้ ให้มันรับตาไป เฮ้ย
<laughs> อุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวต้นไม้ขยับเหรอเอาแล้วเข้าบ้าน
มันมันมัน มันจอดรถมันจอดรถเดี๋ยวเรา
มันเข้าบ้านนะมันเข้าบ้านมันเข้าบ้าน
ตามแม่งเลยดีไหมเนี่ย
มันมันไม่ได้มองเราครับมัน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 ระวังในบ้านอะ
ตามแม่งเลยดีไหมเนี่ย
เอาไปไปไปลอยครับ
ลงน้ำหรือว่าอะไรดีอะ
เอาไงดีลงน้ำก็ได้ ลงน้ำน่าจะเนียนสุด
ใช่ครับเดินสะพานน่าจะมันน่าจะเห็น
ผมส่องดูแล้วเขาไม่ได้มองเราเลยเขาระแวงในบ้านอยู่
ในระหว่างที่มันหาของอะแหละ เดี๋ยวเราชาร์จเขานะ
ไป
ไปครับหน่วยซุย ขอบคุณสิ่งนิ้วโป้งครับจากฟลุกครับ
มันจะน้ำดินอากาศเราไปมาหมดนะครับ
เดี๋ยวเราเราไม่ต้องเข้าไปเรารอตรงรถดีกว่าเนาะ
ได้เลย
ค่อยๆขึ้นเนินไปนะครับ เนี่ยจริงๆเข้าตรงนี้ก็ได้
เออตรงนี้แหละ ดักยิงเขา
มอง มองเห็นรถรถจอดอยู่ไหนวะนี่ไงรถจอดอยู่นู่น
ใช่ เนี่ยเขาอยู่บนบ้านชั้นสองครับเขาเขาดูคนอยู่
โอเคเราอย่าเพิ่งขยับเราอยู่ตรงเนินดีกว่า
พยายามหาคนอยู่นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ครับ
ไอ้หน้าต่างสามบานนะมีคนอยู่ตรงบานบานกลางนั่นแหละ
อ่าผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว เขาพยายามดูคนอยู่มั้ง เขาเห็นเราปะวะถ้าเกิดว่าเรา นั่งหมอบอยู่เนี่ย
ไม่เห็นนะเราอยู่เนินลงมาไม่น่าเห็น
เออ
แต่ผมดูข้างหลังให้เผื่อมีใครมา
เอาไงจะลงมายังกูจะได้ศาสตร์ เราต้องเล่นทีเผลอ มันยังอยู่บนบ้านกันอยู่เลยวะ ใจนิ่งไว้ใจนิ่งไว้ คือผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปบนหอคอยอ่ะ จะ มันจะเห็นเราปะวะ
ถ้าเรานั่งเลาะเนินนี่ไปอ่ะน่าจะขึ้นแล้วไม่ไม่เห็นได้อยู่นะ เดี๋ยวลงต่ำๆหน่อยครับเนี่ย
โอเคครับ
ได้อยู่แล้วเรารีบวิ่งผ่านตรงนี้ไป
โอเคครับ ไป
ได้อยู่ ขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวผมปิดประตูให้
ทีนี้ก็รอตรงรถครับ หรือมันอาจจะไม่กลับมาก็ได้นะเราต้องค่อยๆ มันไม่ออกมาจากบ้านเลยเหรอวะ ของมันมีให้คนเยอะขนาดนั้นเลยหรือไง หรือมันรู้ว่ากูแอบรออยู่ก็เลยไม่ออกมาคุณลองเอาเอคอกส่องไปดูเรื่อยๆอะครับ
ผมใช้มุมกล้องดูพวกเขาอยู่ กลัวพวกเขาเห็นไม่ใช่นั่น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  อยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง
มัน ครับมันตีกันได้สองคนเหรอครับไม่ใช่ครับมากสุดได้สี่คนครับแต่ในอนาคตผมว่าน่าจะเพิ่มเป็นห้านะสี่คนไม่พอหรอก จังหวะที่มันกำลังวิ่งมาขึ้นรถอะเราใส่มันตอนนั้นนะคุณเป้
ครับผม เหมือนเขาเข้าไปเช็คบ้านแล้วเขาก็ระวังระวังนั่นไงนั่นไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม สองคนเลยระวังหน้าต่างกันเดี๋ยว
ครับ น่าจะกลัวกันน่าดูแหละ รถยางรถยิงได้ป่ะครับมันจะออกมาแล้วเตรียมตัวคุณ
มาแล้วมาแล้ว เขายังไม่เห็นเราเขายังไม่เห็นเรา
เขา เขายังไม่เห็นเราเขายังไม่เห็นเราใช่ รอก่อนรอก่อนรอให้เขาเข้ามาใกล้ๆรถอะครับ ว่าน่าจะ work นะอย่างนั้น โอ้ยนิ่งว่ะ อยากยิงหัวไม่คิดหายเลย มันยังไม่กลับมาที่รถสักทีวะ คุณเล่นดิเช่นนี้เลย
โอเค
หมอบอุ้ยผมล้มผมล้ม
ตาย ล้มเหรอ
อีกตัวหนึ่งระวังครับ
คานมาคานมาครับคานมา
อีกอีกตัวหนึ่งยิงมันก่อนเลยก็ได้นะ
อย่างน้อย อย่างน้อยเพื่อนมันตายแล้วเราเราเอาชัวร์ดีกว่า
ครับ มาดูแล้วว่าเราอยู่ตรงไหนตอนนี้ มันกำลังวิ่งมาใกล้ครับคุณ ได้ยินเสียงแล้วใช่ปะ มันเปิดประตูข้างล่างครับ แต่ผมแอบหลังโต๊ะก่อนนะ ผมแอบหลังโต๊ะนะ
ครับผม
มันอยู่ข้างล่างเรานี่แหละ เปิดประตูแล้วครับ
อืมกระสุนหมด
ระวังนะฮะ อยากช่วยชิบหายเลย ใช้ยาอะไรก็ไม่ได้
เปิดทำไมประตูปิดไป ผมช่วยคุณก่อนแล้วกัน
ครับผม ทันไหมนอ
ทันอยู่ทันอยู่
ระเบิด
ไม่เป็นไรเราหนังเหนียวเดี๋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 ยวอันนี้ไม่เหนียวลบโอเค
โอ้ยเต็มหน้าเลยมันปาแฟดเข้ามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมใช้ first aid kit แล้วครับไม่เป็นไรละ
ผมล้มอ่ะ
ชิบหายละ โหยสัตว์ยิงเพื่อนกูเหรอ
ไหวไหมไหวไหม
ตายไอ้สัตว์
ร้อยทำดีครับ
เฮียช่วยเพื่อนไม่ทันอีกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันเนี้ยเอาแล้วก็เอายาที่ผมไปผมยังพอมีอยู่กระสุนนะ
ขอโทษเลยคุณเป้ผมโดนแฟดอยู่คุณต้องมาดู replay เว้ย
ไม่เป็นไรผมเคยเคยโดนอยู่
เต็มหน้าเลย
<laughs> ผมเห็นคุณโดนแฟดไงผมเลยออกมาให้กลัวคุณโดน
ออก
เพราะมันเปิดมันเปิดประตูเข้ามาแล้วเมื่อกี้
โอ้ โทษเลยครับโทษเลยฮะ
ผมเลยดันออกไป ไม่งั้นตายคู่นะเมื่อกี้ผมว่า เพราะว่าเขาเปิดประตูมาแล้วไงผมเลยดันออกไปเลยเห็นว่าคุณโดนแฟดอยู่
ผมว่าชอบช่วยคุณเป้ไม่ได้
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โทษทีครับโทษเลย
ตาหน้ายังมีเสมอ
<laughs>
<laughs> ศพผมอยู่ไหนวะเนี่ยผมไม่เห็นเออในกล่องเอาเลยรู้เลยครับ
นี่ไง
เอ้ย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 
อุ้ยไอสัตว์พ่อมึง เฮ้ย
<laughs> ผมได้มาห้าคิวคุณคิวได้อะไรครับ
ห้าคิวเหมือนกันครับ
โอเคครับทำดีแล้วทำดีแล้วไม่เป็นไรครับ
โอเค เฮ้ยบึ้ง ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันอ่าดึกๆค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ
ครับผม
ค่อยว่ากันโอเคสวัสดีครับท่านผู้ชม
And I'm better than you'll ever know. They all tell me I should let you go. You don't deserve me. You don't deserve me. But I swear you make me tougher. I swear you make me tougher.